วันนี้นายกอนุทินชาญวีรกูลพร้อมคณะรัฐมนตรีพรรคภูมิใจไทยและสสก็ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำท่วมที่อำเภอบางบาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะโดยยืนยันจะเร่งเบิกจ่ายงบประมาณเยียวยาให้กับประชาชนหลังจากแถลงนโยบายทันทีพร้อมย้ำว่าทำงานเป็นทีมแม้ว่าจะมาจากต่างพรรคและเชื่อว่าการทำงานที่เป็นประโยชน์ประชาชนและประเทศชาตินะคะสมัยหน้าประชาชนก็จะไว้วางใจเลือกเข้ามาสารงานต่อค่ะส่วนโครงการคนละครึ่งยืนยันว่างบประมาณพร้อมแล้วค่ะรอเพียงรัฐมนตรีคลังเสนอโครงการเข้ามาที่ประชุมคณะรัฐมนตรีค่ะโดยวันนี้นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยพร้อมคณะรัฐมนตรีในพรรคภูมิใจไทยและสสในพื้นที่นะคะได้ลงพื้นที่ตรวจติดตามสถานการณ์น้ำท่วมที่อำเภอบางบาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยาโดยมีประชาชนจำนวนมากมารอต้อนรับมอบดอกไม้ร้องเพลงมาสอสมและตะโกนให้กำลังใจเรารักนายกซึ่งบรรยากาศก็เป็นกันเองค่ะซึ่งทางผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยารายงานว่าสถานการณ์น้ำท่วมพื้นที่ลุ่มต่ำมีโฉนดที่ดินทั้งหมดไม่ใช่สาธารณะหรือแก้มลิงพร้อมเสนอให้รัฐบาลพิจารณาจ่ายเงินเยียวยาและปรับปรุงหลักเกณฑ์การช่วยเหลือผู้ประสบภัยให้เหมาะสมกับสภาพความเสียหายรวมทั้งเร่งเดินหน้าโครงการจัดการน้ำอย่างยั่งยืนในลุ่มน้ำเจ้าพระยาตอนล่างค่ะนายกรัฐมนตรีก็กล่าวค่ะว่ารัฐบาลตระหนักดีว่าพื้นที่อยุธยาเผชิญปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากจากการไหลบ่าของแม่น้ำเจ้าพระยาซึ่งมีลักษณะคอขวดทำให้ระบายน้ำช้าโดยยืนยันว่ารัฐบาลจะทำงานอย่างเป็นทีมเพื่อหาทางออกทั้งมาตรการระยะสั้นโครงการระยะยาวอย่างเช่นคลองระบายน้ำบางบาลบางไทรที่คาดว่าจะแล้วเสร็จภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จะช่วยเพิ่มศักยภาพระบายน้ำได้กว่า หนึ่งพันสองร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีพร้อมย้ำว่ารัฐบาลทำงานเป็นทีมเดียวกันแม้จะมาจากต่างพรรคแต่เป้าหมายเดียวกันคือประโยชน์ของประชาชนเราจะเร่งแก้ปัญหาน้ำท่วมอย่างเป็นรูปธรรมไม่ใช่เพียงมอบถุงยังชีพแต่ต้องสร้างระบบระยะยาวที่ยั่งยืนโดยย้ำว่างบฉุกเฉินเพื่อช่วยเหลือประชาชนจะถูกนำไปใช้ตรงจุด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีตกหล่นนายกรัฐมนตรีเปิดเผยด้วยว่าตนได้สั่งการเร่งจ่ายเงินเยียวยาตามเกณฑ์ของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหลังมีการขาดช่วงรัฐบาลทำให้เกิดความล่าช้าและเมื่อรัฐบาลแถลงนโยบายต่อรัฐสภาเสร็จสิ้นรัฐมนตรีสามารถสั่งการได้เต็มที่ก็จะดำเนินการต่อทันทีเพราะเป็นเรื่องความทุกข์ร้อนของชาวบ้านที่รอนานไม่ได้ค่ะทั้งนี้ถ้าเริ่มดำเนินการแล้วในครั้งหน้าจะหวังกลับมาเป็นรัฐบาลหรือไม่ในโครงการต่างๆที่กล่าวมานายกรัฐมนตรีระบุว่าเราก็ต้องหวังเพราะเราทำงานให้ประชาชนมั่นใจเชื่อใจในการแก้ปัญหา รักษาประโยชน์และงบประมาณของประเทศที่ถูกใช้เพื่อประเทศชาติ และเชื่อว่าประชาชนจะให้โอกาสเข้ามาทำงานสานต่อค่ะ ขณะเดียวกันนายอนุทินยังกล่าวถึงการพิจารณานโยบายคนละครึ่งในการประชุมคณะรัฐมนตรีวันที่ สามสิบ กันยายนนี้ หลังแถลงนโยบายต่อรัฐสภาแล้วจะต้องขึ้นอยู่กับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง แต่ยืนยันว่างบประมาณที่จะนำมาใช้ไม่ว่าจะมาจากส่วนใด รัฐบาลมีความพร้อมอยู่แล้ว ส่วนจะต้องปรับโยกย้ายกระทรวงมหาดไทยเพิ่มเติมหรือไม่นายกรัฐมนตรีระบุว่าจะต้องคิดไปเรื่อยๆยังมีเวลา แต่ต้องไม่คิดหุนหันพลันแล่นเหมือนรัฐมนตรีคนก่อนของตน อย่างไรก็ตามนายกรัฐมนตรียังเปิดเผยด้วยอีกว่าการจัดประชุมคณะรัฐมนตรีสัญจรนอกสถานที่จะมีสักครั้งหนึ่งในพื้นที่ปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาในแถบอีสานใต้ แต่ขอเวลาที่เหมาะสมที่ไม่ทำให้ข้าราชการและประชาชนลำบากค่ะ